นี่อยู่กับน้องพี่เหมียในเกม เฮ้ยเฮ้ยอย่าสั่น How to cook นะคะตอนนี้น้องพี่เหมียก็ตัดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาเราจะมาทำเบอร์เกอร์ให้น้องแพรกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะน้องแพรเห็นว่าน้องแพรชอบกินก้างนะคะ
อุ้ ย ไม่ชอบกินค่ะ
น้องแพรชอบกินก้างนะคะ เราต้องใส่เข้าไป ไม่เอาดีกว่านะ เออ
อย่าเอากระจกอย่าเอาไม่ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวหาขนมปังอีกอันนะ
รองเท้าเอากลิ่นฉุยห้ามเอามา
<laughs> ไม่มีงั้นเอาอันนี้ไปแทนนะ เอาไปเถอะ
ฉันเหรอ น่าเกลียดจังเลยอ่ะ
กินไปเถอะนะคะ แล้วก็เพิ่มความ
ถ้าจบให้เราเลยนะ
กรอบนะคะ ให้เป็นน้องแพร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ความกรอบ <laughs> มันกรอบตรงไหนแข็งขนาดนั้นน่ะ
เอาออก กรอบมาก โอเค
ไอโฟนของแม่กุ้งอ่ะพี่แมวใส่เข้าไปอ่ะ
ไอโฟนเก่าพี่เอ โอเค พอเสร็จแล้ว
แล้วก็กดตาม
ก็ไปกันต่อ
สันตะไคร้ด้วยนะทุกคน
ซับสไครบ์กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสับกัน ต้องสับให้ละเอียดนะคะ ไม่งั้นฟันน้องแพรจะผุนะคะ โดย iPhone นะ
อันนี้ไม่ผุค่ะของพวกเนี้ย
โอเค ไป
อ้าวขนมปังก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่าหรอก
ด้วยด้วยค่ะ มันลื่น
เอาน้องแพรกินขนมไอแฮมเบอร์เกอร์ทอดไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้
ต่อไปเราจะเอา
เราบอกแฮมเบอร์เกอร์ไม่นะ
พิซซ่า แซลมอนก็ได้นะ แซลมอนดีกว่า เข้าไปที่แซลมอนนะ ต้องมีเนื้อแซลมอน อันนี้ทำให้ เพื่อนที่ชื่อว่าโทนี่ คือต้นกล้านะ ถ้าโทนี่ดูอยู่ กรุณาจง คอมเมนต์ด้วยนะคะ คนที่เราถูกทำอาหารให้นะ แป๊บหนึ่ง เออ โอเค
เห็นไหมอาหารไหม้เลยอ่ะ
ไม่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว โอเค ต่อไปนะเรา น้องแพร เห็นว่าน้องแพรเนี่ยนะ ตอนนี้น้องแพร น้องแพรมีบาดแผลอยู่ที่เท้านะคะ เอ้ย อยู่ที่ขา
ไม่เอาขึ้นมา
อ๋อ โอเค อยู่ที่ขานะคะ เราจะใส่ยาให้น้องแพร
ดูดิ
โปรดจงหายไวๆ เอาไปสามเม็ดแคปซูล โอเค ต่อไปก็เพิ่มเกลือแร่นะคะ ที่เห็นว่ามันไม่ใช่ฟันนะ มันเป็นเกลือแร่นะคะ เอาไปสามซี่เลยค่ะ
โอ้โห
ต่อไปก็เพิ่มมะนาวไปให้น้องแพร
แบะ
เพื่อความอร่อยนะ แล้วก็ใส่ลมตดของเชฟ ใส่ลมตดของเชฟไปแล้ว แล้วก็จะมาสักชื่อน้องแพรกันนะคะ
อือด้วยหน้าความน่ากลัว ยกให้สักชื่อพี่เหมียวมั่งนะ เอาเล่น
สักเป็นเหรอ
เอาเป็น เฮ้ยเอาชื่อ พี่แมวบอกพี่พี่แมว
โอเค อันนี้เอา <laughs> ผิดแล้วไม่ช่างมันเถอะ
P A R
เซฟไปเลย นะ
P A N เหรอ แพงไหนล่ะ
เซฟไปเลย
ถ้าถ้าจบนี่ คุณต้องเอาให้ฉันเล่นนะ
อืม ต่อไปนะเราจะไปดูของ ต้นกล้ากัน ต่อไปเพิ่มความกรุบกรอบให้แก่ท่านต้นกล้านะ กินไม่ได้ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องห่วงว่ากินได้ไหม แล้วก็ใส่
ชีสชีสค่ะ
โอ้ยเอ้ยค้าง เมาค้าง โอโอโอเอะโอเอะอ๋อ
มันเป็นเอาเอาเงินหรือ
โอเค ต่อไป ต้นกล้า เอ่อ อันนี้ อาหารอันละร้อยบาทนะคะ ต้นกล้าจ่ายมาหนึ่งร้อยนั่นแหละ เอ้ย ใส่มาเท่าไหร่นะ อาหาร โอ้ย ลืม
ห้าสิบบาท
ต้นกล้าจ่ายมาเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเนี่ย
ต้นกล้าจ่ายมาห้าสิบ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องการเงินนะคะ เอาไปเถอะ ต่อไป ใส่กลิ่นหอม อุ้ย เราต้องจัดเรียงให้สวยๆนะ กลิ่นหอมให้แก่ โทนี่นะ ใส่กลิ่นหอมเข้าไปเสร็จ อันนี้กรุบกรอบนะคะ แซลมอนต้องมี ไก่เวียโซใส่ไปเถอะ แล้วเธอก็สุขภาพดีนะ แต่ว่า เห็นว่าชอบกินผักนะ ใส่ผักเข้าไปเยอะ เยอะ เยอะ ใส่ไปให้หมดเลย เคใส่เสร็จ ไปเลย เบล
น้องกีตาร์สักกำ ฮัลโหล เล่นเกมเหีย
โอ้ย เวลาตี เวลาตีไก่มันมีเสียง โอ๊ะโอ๊ะ ได้ยินไหมได้ยินไหม สับไปให้หมดนะ ไม่สนอะไรแล้ว โอเค ต่อไปก็ไปคลุกกัน แซลมอนนี้ต้อง ต้ม หรือว่าทอดนะ เอาใส่นี่ไปแล้วกัน ช่างมันเถอะ
เอาโอ้วะ
เอ่อ อืม อืม ต่อไปทำให้ต้นบุญ
โอ้ย
อ๋อ ลืม
เมื่อไหร่ที่ฉันจะได้เล่นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิ ทำให้ต้นบุญเสร็จนะกะ เราก็